วันนี้ว่าด้วยเรื่องของสมาร์ทโฟนมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Xiaomi ครับ จริง ๆ แล้วในงานเปิดตัวที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย เราได้ทำการรีวิวนาฬิกา Xiaomi Watch S1 กับ Xiaomi Buds 3T Pro ที่เป็นหูฟังนะครับ ใครที่พลาดอุปกรณ์ accessory เดี๋ยวเราแปะคลิปไว้ใต้ลิงก์ เฮ้ย เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครอยากซื้อมือถือรุ่นใหม่ที่เป็น 5G เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Xiaomi 12 แล้วก็ Xiaomi 12 Pro กันครับ มือถือทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าการดีไซน์นั้นถ้าดูแบบแวบๆ เร็วๆ โอ้ยแทบแยกไม่ออกครับ ในฝั่งของ Xiaomi 12 ตัวธรรมดาเนี่ยใช้หน้าจอเป็น panel OLED นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 6.28 นิ้ว แสดงผลใน resolution 1080 คูณ 2400 นะครับ เป็นรูปแบบ Full HD Plus ซึ่งตัว refresh rate นะครับ แสดงผลสูงสุดได้อยู่ที่ 120 Hz นะครับ และความสว่างสูงสุดของจอเนี่ยทำได้อยู่ที่ 1,100 nit คราวนี้ตัดสลับมาดูกันที่ Xiaomi 12 Pro กันบ้าง ตัวนี้เนี่ยจะใช้ panel เป็นแบบ LTPO AMOLED ครับ ขนาดจออยู่ที่ 6.73 นิ้ว มี resolution อยู่ที่ 1440 คูณ 3,200 พิกเซล เป็นรูปแบบ Quad HD Plus ซึ่งการแสดงผลของ refresh rate นั้นรองรับ Adaptive ซะด้วย เมื่อไหร่ที่เราดูคอนเทนต์ที่เหมาะสำหรับการแสดงผลสูงๆ อย่าง 120 Hz ก็ทำได้ เมื่อไหร่ที่การแสดงผลไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะปรับลงมาเหลือ 60 เหลือ 50 จนต่ำสุดเหลือที่1 Hz ครับ ข้อดีของมันก็คือมันประหยัดพลังงานได้นั่นเอง ความสว่างหน้าจอสูงสุดเนี่ยทำได้อยู่ที่ 1,500 nit นะครับ ความสว่าง 1,100 กับ 1,500 nit เนี่ยคือเอาตามตรงครับ มันสว่างพอๆกันครับ และมันมองเห็นได้ชัดมากๆ ในที่แสงจ้า คราวนี้เราไปต่อกันที่สเปคของ CPU ครับ ทั้ง 2 รุ่นนั้นใช้ CPU ตัวเดียวกัน นั่นก็คือ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 ซึ่งนับได้ว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ 4 นาโนเมตร ประหยัดพลังงานมากถึง 30%รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 และ Wi-Fi 6E มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3.6 กิกะบิต เน็ตบ้านนั้นได้ให้ความเร็วมากกว่า 1 กิกะบิตหลายเจ้าแล้วนะครับ มือถือแบบนี้นำเอาไปใช้ได้เลย ความเร็วก็รองรับมากกว่าเดิมครับ ในเรื่องของ GPU นะครับ เลือกใช้เป็น Adreno 730 นะครับ แต่มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมบอกเอาไว้นะขณะที่นำตัวมือถืออันนี้ออกไปถ่ายรูป รวมถึงแค่โหลด Genshin Impact มา ที่ปกติมันจะใช้เวลานานมากๆเนี่ย พบว่ามีความร้อนสะสมที่มากกว่ามือถือทั่ว ๆ ไป บอกไว้ก่อนว่าการจัดการความร้อนนั้นยังไม่perfect ครับสำหรับเรื่องหลักๆของคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าผมเชี่ยวชาญเรื่องของกล้องมากๆ เพราะฉะนั้นผมจะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษหนักกว่าหัวข้ออื่นๆหน่อยนะครับซึ่งในเรื่องของกล้องนะครับมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้ให้จำนวนเลนส์มาเท่ากันนั่นคือ 3 ตัว แต่สเปคของกล้องนั้นไม่เท่ากันครับเริ่มต้นตั้งแต่นี่เลย Xiaomi 12 ตัวธรรมดาเลนส์ตัวแรกคือเลนส์หลักครับที่มีความคมชัดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล f-stop 1.9 ครับ มีระบบกันสั่นมาให้ด้วย กับเลนส์ตัวที่ 2 ครับ คือเลนส์มุมกว้างมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล f 2.4 มีความกว้างของเลนส์อยู่ที่ 123 องศา ซึ่งนับได้ว่ากว้างมากๆนะครับ กับเลนส์ตัวสุดท้ายที่ให้มานั่นคือ telephoto แบบ macro ครับ แน่นอนว่าถ้าหากคุณชอบกล้องที่ถ่ายระยะใกล้มากๆได้ จะทำได้ดีเฉพาะ Xiaomi 12 ตัวธรรมดาเท่านั้น ความคมชัดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล คมชัดมากกว่ามือถือทั่วๆไปครับ รุ่นอื่นยังอยู่ที่ระดับ 3 ล้านพิกเซลอยู่เลย คราวนี้มาดูตัวกล้องของ Xiaomi 12 Pro กันบ้างดีกว่าครับ มีเลนส์ 3 ตัวประกอบด้วย เลนส์หลักมีความคมชัด 50 ล้านพิกเซลเท่ากัน f-stop เท่ากัน แล้วก็มีระบบกันสั่นเหมือนๆกันครับ เลนส์มุมกว้างอันนี้ไม่เหมือนกันครับ ความคมชัดทำได้ดีกว่าอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล f-stop เนี่ยทำได้ดีกว่าครับอยู่ที่ 2.2 เลนส์มุมกว้างเนี่ยกว้างสุดอยู่ที่ 115 องศา ข้อจำกัดของตัว Xiaomi 12 Pro คือความกว้างของภาพมันจะน้อยกว่านิดนึง เลนส์ตัวสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า telephoto ของแท้เลย เลนส์ตัวนี้ใช้สำหรับซูมระยะไกล ซึ่งมีเฉพาะตัว Pro เท่านั้น มีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล f-stop 1.9 ครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี Optical Zoom มาให้อีก 2 เท่านั่นเอง มาต่อกันที่กล้องหน้าของมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมีความละเอียดเท่าๆกันนะครับอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล ซึ่งกล้องหน้าเองเนี่ยจะเป็นลักษณะ dot ตรงกลางจอแบบนี้เป็นกลมๆที่ไม่บดบังอะไรเลยนะครับในเรื่องกล้องผมขอเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาต่อกันยาวๆในช่วงท้ายของวิดีโอนะครับผมบอกได้เลยว่าสุดจะปัง เรื่องหลักๆเลยนั่นก็คือความปลอดภัยต่อการปลดล็อกหน้าจอนะครับสำหรับ Xiaomi 12 ตัวธรรมดากับ Xiaomi 12 Pro นั้น มีรูปแบบการสแกนลายนิ้วมือที่หน้าจอเหมือนกันครับ และมากไปกว่านั้นครับ รองรับการวัด heart rate หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจซะด้วย วิธีการในการใช้งานก็ง่าย เพราะว่าเหมือนกับการปลดล็อกหน้าจอเลย เพียงแค่แตะเอาไว้นานหน่อย เขาก็จะวัด heart rate ออกมาบอกคุณได้ว่าณขณะนั้นหัวใจคุณเต้นเร็วเท่าไหร่ เอ๊ะ คุณกำลังแอบเขินหญิงที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า มาต่อกันที่เรื่องของความบันเทิงครับ มีการแสดงผลแบบลำโพงคู่เหมือนกันครับ ก็จะได้มิติด้านเสียงที่ดีกว่าเดิมด้วย เพราะว่าต่างฝ่ายต่างแสดงผลในฝั่งของตัวเองนะครับ มันก็ทำให้ดูหนังหรือว่าเล่นเกมได้สนุกขึ้นนะครับ
Xiaomi 12 Pro จะมีการวางลำโพงไว้อยู่ที่บริเวณนิ้วชี้ด้านบนเวลาหันตัวเครื่องแบบที่เราเอาตัวกล้องไว้ด้านซ้ายนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับลำโพงเนี่ยจะเอาไปไว้ทางที่ด้านล่างตรงข้อมือนิ้วโป้งของเรานะครับ มันจะมีมือข้างใดข้างหนึ่งครับที่จะไปปิดรูลำโพงเอาไว้ สมมุติว่าเราแกล้งสลับเอาตัวกล้องไปไว้ที่ด้านขวาแบบนี้ครับ เราจะเห็นว่ามือทางด้านขวาเนี่ยไม่ได้ไปปิดบังลำโพงแล้วนะ แต่ด้านซ้ายก็ยังคงไปบังไว้อยู่ดีนะครับ คราวนี้ตัดสลับมาที่ตัว Xiaomi 12 ตัวธรรมดาครับ ใช้ด้านเดียวทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับ เป็นฝั่งเดียวกันนะครับ หากว่าเราถนัดเอาตัวกล้องไว้ด้านซ้ายมือ จะเห็นว่าลำโพงนั้นจะอยู่บริเวณที่มือเราบดบังทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลย แต่กลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใจนะครับที่จะเอาตัวกล้องไว้ด้านขวามือ จะเห็นว่าลำโพงทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มันจะไม่โดนนิ้ว มันจะไม่โดนมือบดบังเลย การถือตัวมือถือว่าเป็นทิศไหนทางไหน ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ และมือถือทั้ง 2 รุ่นมีความต่างอยู่ที่ประมาณนี้ครับ
แบตเตอรี่ที่ให้มาทั้ง 2 รุ่นนี้นั้นไม่เท่ากันครับ เริ่มตั้งแต่ตัว Xiaomi 12 ตัวธรรมดาให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ตัว Xiaomi 12 Pro เนี่ยให้ความจุมาอยู่ที่ 4,600 มิลลิแอมป์ครับ เทคโนโลยีในการชาร์จเร็วก็ไม่เท่ากันครับ ถ้าหากว่าเราหยิบอะแดปเตอร์มาดูนี่เลยครับ อะแดปเตอร์อันเล็กจิ๋วอันนี้คือเป็นของรุ่น Xiaomi 12 ตัวธรรมดาครับ มีความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ 67 วัตต์ ซึ่งขนาดเนี่ยมันก็มาตรฐานกับมือถือรุ่นอื่นๆนะ ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป พอร์ตชาร์จเป็นสีส้มๆแบบนี้ ลักษณะปลั๊กเป็นปลั๊กหัวกลมครับ คราวนี้มาดูต่อกันที่ Xiaomi 12 Pro ครับ ตัวนี้มีความเร็วในการชาร์จอยู่ที่ 120 วัตต์ ซึ่งนับได้ว่าเร็วมากๆ โอ้โห ผมรู้สึกว่าตัวอะแดปเตอร์นี้ใหญ่มากๆนะครับ แต่หากว่าเราไปเปรียบเทียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จแบบ 100 วัตต์ของพวกโน้ตบุ๊กเนี่ยพบว่าอะแดปเตอร์ชาร์จของ Xiaomi มันเล็กกว่าครับ ปิดท้ายไปด้วยเรื่องน้ำหนักของมือถือนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าหากมาชูให้ดูแบบนี้ ตัวเครื่องมันขนาดไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เมื่อดูด้วยตาเนื้อ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อเรื่องของน้ำหนักด้วย Xiaomi 12 ตัวธรรมดาเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 179 กรัมครับ แล้วตัว Xiaomi 12 Pro เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 205 กรัมนะครับ ไหนๆแล้วนะครับ มือถือทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ใช้ CPU ตัวเดียวกันนะครับ แถมเป็นตัวใหม่ตัวเทพตัวท็อปซะด้วย เอาไป test กับเกม นั่นก็คือ ROV PUBG แล้วก็ Genshin Impact ไปดูกันครับว่าสามารถปรับสุดและก็ภาพสวยได้ในระดับไหนกันบ้างครับ
Let it rain. Go go Baron Bunny! Windblade!
Prepare to engage.
First blood! An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Executed.
Pick your battles wisely.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เอาล่ะคราวนี้นะครับเราวกกลับมาหัวข้อที่ผมคิดว่าเชี่ยวชาญที่สุดนะครับนำมือถือเสี่ยวหมี่รุ่นใหม่ทั้ง2รุ่นนั้นออกไปถ่ายภาพและวิดีโอในเรื่องของการใช้มือถือทั้ง2รุ่นนั้นถ่ายมาก่อนแล้วไปเปลี่ยนท้องฟ้าทีหลังได้ซอฟต์แวร์ตัวนี้มีตัวเลือกให้มากกว่าเดิมเช่นแบบว่าเราเห็นจักรวาลตอนค่ำคืนเราเห็นท้องฟ้าแบบสีวิไลเราเห็นเปลี่ยนเป็นดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยแสงสะท้อนที่อยู่ตรงพื้นนี้ก็จะถูกเปลี่ยนโทนเปลี่ยนท้องฟ้าไปด้วยเก่งกาจกว่าการทำด้วย Photoshop ด้วยตัวเองซะอีกครับซอยปิงปองมาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายมา3ซอยที่มันเป็น3ซอยตันนะครับคราวนี้ครับถ้าเกิดว่าถ่ายภาพมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุมไหนๆมันก็คงจะติดคนอื่นไปทั้งนั้นแหละซึ่งเสี่ยวหมี่ทั้ง2รุ่นนะครับมีซอฟต์แวร์ที่สามารถลบวัตถุลบคนเหล่านั้นได้เราไม่จำเป็นต้องไปวาดรูปร่างคนแล้วก็รอให้มันลบเดี๋ยวมือถือจัดการให้เพียงแค่เราเนี่ยกดไปที่ฟังก์ชันการลบคนปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นรูปร่างคนให้เรานะครับแล้วเราก็ค่อยไปติ๊กว่าจะเอาคนไหนออกผมก็เลยลองที่จะลบไอ้ตัวนางแบบออกไปจากภาพซึ่งมันก็ลบได้จริงครับ
<laughs> นอกจากลบคนที่ไม่เกี่ยวแล้ว ลบคนที่เกี่ยวได้ด้วย อันนี้น่าสนุกครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันไม่เนียนมันยังติดขอบขวดน้ำหรือว่าติดปลายร่มของคนที่กำลังถืออยู่เนี่ย คุณสามารถลากเส้นลบได้ด้วยตัวเองด้วยครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่โหมดถ่ายภาพแบบเพิ่มเติมกันครับ จริง ๆ แล้วตัวเลือกมีอย่างเยอะแยะมากมาย แต่ผมขอเริ่มด้วยเมนูที่ชื่อว่าวิดีโอสั้นกันก่อนเลย แล้วก็ไปที่คำว่าภาพลานตา คุณจะเห็นว่ามันจะมี preset ในการถ่ายเยอะแยะมากมาย คล้ายๆกับการถ่ายด้วยกระจก 3 4 แฉกสี่เหลี่ยมบ้าง หรือว่าครึ่งหนึ่งของภาพแบ่งกันอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยจริงๆ แล้วผมเชื่อว่าไม่น่าจะได้ใช้กันทุกคนหรอกครับ แต่ผมรู้สึกว่าเวลาเราถ่ายไปแชร์ไปใน Facebook แชร์ไปใน IG มันดู art มันดูไม่เหมือนใครดี ซึ่งก็ไม่ควรจะเล่นบ่อยนะครับ เพราะว่าภาพมันค่อนข้างเวียนหัวครับคราวนี้ครับโหมดการถ่ายอันถัดไปชื่อว่า Vlog ครับผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยใช้กันแล้วหากคุณถือมือถือ Xiaomi อยู่ แต่ว่าโหมด Vlog ที่อยู่ในมือถือในซีรีส์นี้เองเนี่ยมันจะมี preset เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ซึ่งเอาตามตรงแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับ แต่เอาเป็นว่าถ่ายขำๆละกัน ซึ่งก็เป็น preset ที่น่าสนใจดีสำหรับใครรีบๆ ที่อยากจะได้คลิปเท่ๆ แต่ไม่อยากเสียเวลาตัดต่อ เข้ามาที่คำสั่ง Vlog นี้ครับ ลองไปเล่นกันดู มันมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นก็คือเอฟเฟกต์ภาพยนตร์ครับ ในนี้ก็จะมี preset ในการถ่ายเหมือนกัน ฟีเจอร์แรกครับ Zoom Magic ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับวิธีการถ่ายง่ายมากๆ ตัวนางแบบตัวนายแบบตัวคนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยจะต้องอยู่เฉยๆก่อนแล้วตัวกล้องเนี่ยเขาจะตีกรอบเอาไว้นะครับตรวจจับเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการกดถ่ายครับคราวนี้ตากล้องจะต้องเป็นคนถอยเข้าถอยออก แล้วก็เดินเข้าไปใหม่ เดินถอยเดินเข้าไปใหม่แบบนี้นะครับกล้องเนี่ยมันซูมถอยออกไปแต่ภาพมันใกล้มาที่ตัวแบบมากขึ้น แต่ว่าปัญหาในการถ่ายโหมดนี้เองเนี่ยอาจจะมีหลายคนเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับก็คือเวลาถ่ายอยู่ เราอาจจะถอยจนเกินไป หรือเราอาจจะเข้าใกล้นายแบบนางแบบจนเกินไปทำให้กรอบที่มือถือมันตีไว้เนี่ยมันหลุดออกจากเฟรมมันก็จะเด้งออกครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งครับที่คุณจะต้องไปลองใช้ด้วยตัวเอง และทำความคุ้นชินกับมัน เราไปต่อกันที่ฟีเจอร์การถ่ายแบบหยุดเวลา ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยถ่ายง่ายมากๆ โดยการที่นางแบบนายแบบของเราเนี่ยยืนในบริเวณที่ด้านหลังไม่มีอะไรขยับ เราจะต้องวางเฟรมให้เขาเนี่ยอยู่ตรงนั้นไปเลยนะครับ ห้ามขยับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแต่สามารถขยับตัวได้ อย่างเช่นชู 2 นิ้ว หรือว่าถืออะไรอยู่ในมือก็แล้วแต่เล่นไปเลยครับ อีกครึ่งเฟรมของตัววิดีโอ จะเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา อย่างเช่น ตัวคนเดินไปไปมาๆหรือว่ารถวิ่งไปไปมาๆคือคุณจะเห็นได้เลยว่าตัวนางแบบนั้นยังขยับอยู่ คราวนี้ฝั่งขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีคนเดินอยู่แล้วอยู่ๆเขาก็หยุดไปฮะ ให้เขาแบบว่ายืนอยู่เฉยๆให้หน่อยครับพี่เดี๋ยวผมให้คนละ 5 บาท ไม่ใช่ฮะ ตัวมือถือมันทำของมันเอง ไปต่อกันที่ฟังก์ชันอันสุดท้ายครับ ชื่อว่าโลกคู่ขนานกับข้างของภาพของเรา ให้มันชนกันอยู่ตรงกลาง ถ้าใครนึกภาพฟังก์ชันนี้ไม่ออก ผมจะขึ้นมิวสิกวิดีโอของพี่เสกโลโซครับ ชื่อเพลงว่าสมซาน สมัยถ่ายตอนยอดตึกแกรมมี่มั้ง 10-20 ปีที่แล้วอะฟังก์ชันนี้ครับถูกใช้ใน MV สมัยเราเพิ่งเกิด ไปต่อที่ฟีเจอร์ถัดไปนะครับ ใช้ถ่ายภาพนิ่งเฉยๆ แต่ว่ามีการแยกนางแบบคนเดียวให้กลายเป็น 3 คนได้ 2 คนได้อะไรก็ว่ากันไป กับอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ถ่ายเป็นวิดีโอเลย สามารถแยกนางแบบจาก 1 คนให้กลายเป็น 2 คน โดยที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายสำหรับการโคลนนิ่งก็คือการหยุดเฟรมครับ อธิบายการทำงานของมันง่ายๆ ก็คือเราให้นางแบบเนี่ยเดินผ่านอะไรสักอย่างหนึ่งวิดีโอที่ได้มันเหมือนเป็นการจากคนที่ 1 มาชนคนที่ 2 คนที่ 2 จะเดินต่อเป็นคนที่ 3 คนที่ 3 เดินต่อเป็นคนที่ 4 ง่ายดีเหมือนกันครับ คราวนี้เรามาดูการถ่ายทำด้วยโหมดวิดีโอแบบคู่กันดูครับ รูปแบบการถ่ายเหมือนกันครับ คือณขณะที่เราถ่ายอยู่ เราสามารถจะซูมวิดีโอกล้องหลักได้ด้วย และมากไปกว่านั้นครับ ณขณะที่เราถ่ายอยู่ เราสามารถสลับกล้องหน้าไปกล้องหลัง กล้องหลังมากล้องหน้า จากกรอบเล็กไปกรอบใหญ่ จากกรอบใหญ่ไปกรอบเล็กได้ด้วย หาได้ยากจากมือถือในฟีเจอร์เดียวกันครับ เพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะต้องคัดวิดีโอนั้นก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมุมมอง ค่อยเปลี่ยนกรอบเป็นกรอบเล็กกรอบใหญ่ บางรุ่นมีถ่ายเป็นรูปหัวใจได้ด้วย อันนี้ไม่ต้องมีครับรูปหัวใจเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละ ขอแค่มันถ่ายแล้วเปลี่ยนได้ก็โอเคแล้ว เอาล่ะสำหรับการถ่ายในโหมดเพิ่มเติมผมขอเบรกไว้แค่นี้พอนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากๆนะ คือถ้าเกิดว่าคุณอยากถ่ายภาพบุคคลแบบสวยๆ ผมเชียร์ครับว่าคุณจะต้องซื้อ Xiaomi 12 Pro เพราะว่าเวลาคุณเข้าโหมดถ่ายภาพบุคคลเนี่ยมันสามารถซูม 2 เท่าได้ด้วย ซึ่งเป็นระยะ portrait ที่ใครหลายๆ คนน่าจะเคยชิน แล้วตัว Pro เนี่ยถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพบุคคลเป็นแบบซูม 2 เท่าเฮ้ยมันบางทีมันอึดอัดอ่ะผมไม่อยากถอยไกลๆ ผมอยากจะถ่ายใกล้ๆ แต่เบลอหลังได้ไหม เฉพาะตัวนี้เท่านั้นนะครับที่สามารถปรับแบบซูม 2 เท่ากับแบบเต็มตัวได้ ผมจึงบอกไงครับว่าอยากถ่ายรูปบุคคล อยากถ่ายแฟนสวยๆ อยากถ่ายแบบสวยๆ ซื้อ 12 Pro เท่านั้น คราวนี้มาพูดถึงเรื่องสิ่งที่มีเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือการถ่ายภาพแบบ HDR ไม่รู้ทำไมนะครับ เมื่อไหร่ที่เราถ่ายภาพด้วยโหมดปกติธรรมดาจากกล้องหลักนะครับ และเราทำการปิด HDR เอาไว้ จะพบว่าการวัดแสงของมันเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันจะได้ภาพที่สว่างจนเวอร์วังอลังการล้านแปดแต่อย่างน้อยครับมือถือทั้ง2รุ่นก็มีการเปิดฟังก์ชัน HDR มาให้คุณสามารถช่วยจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะว่าการถ่าย HDR เนี่ยมันจะเก็บแสงบริเวณรอบข้างได้อย่างครบถ้วน นี่คือหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับที่ผมไปถ่ายมา แล้วมันออกมาสวยเฉยเลย บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจครับ แต่ว่ามือถือมันจัดการให้ดีเท่านั้นเองเฮ้ย เมื่อกี้นะครับเราพูดถึงสิ่งที่ดีนักดีหนาไปสำหรับรุ่น Xiaomi 12 Pro ไปก็ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวตัว Xiaomi 12 เฉยๆจะน้อยใจครับ เรามาอวยสำหรับในเรื่องของเลนส์ macro กันดีกว่าครับ ภาพใบนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเรื่องแรกคือตัวกระบองเพชรที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันเป็นต้นที่เล็กมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าตัวเลนส์ macro สามารถถ่ายออกมาแล้วทำให้ภาพนั้นมันดูอลังการมากขึ้นได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปพูดถึงเรื่องของระยะใกล้สุดที่เลนส์ macro เขาสามารถทำได้จากการวัดระยะคร่าวๆนะครับ ผมเชื่อว่ามันใกล้มากสุดได้อยู่ในระดับ 2.5 เซนติเมตรไปจนถึง 3 เซนติเมตรขึ้นไป ซึ่งมือถือทั่วๆไปที่มีเลนส์ macro ส่วนใหญ่จะให้มาอยู่ระยะใกล้สุดที่ 4 เซนติเมตรครับ และอย่าลืมครับความคมชัดมากกว่าชาวบ้านอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลซะด้วย แสงที่ได้นั้นค่อนข้างจะสว่างสดใส สีออกมาดี กล้อง macro รุ่นนี้ไม่ได้ให้มาแค่แถมฟรี แต่ให้มาเพื่อใช้จริงๆครับ เอาล่ะคราวนี้นะครับหากใครนะครับที่จำเป็นจะต้องไปถ่ายภาพตอนแสงน้อยๆ แสงอาจจะมืดไปแล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่ามือถือทั้ง2รุ่นมันก็มีระบบการจัดการตอนแสงน้อยได้ดีเหมือนการถ่ายภาพนางแบบตอนแสงน้อยๆ แต่ว่าไฟด้านหลังเนี่ยมันอลังการล้านแปดซะเหลือเกิน กลายเป็นโบเก้ที่ดูยิ่งใหญ่มากกว่าธรรมดาครับและการจัดการโทนสี สีผิว แสงที่ได้จากโหมดภาพบุคคล ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนั้นทำออกมาได้โคตรจะดีจริงๆครับ อันนี้ขออวยเลยว่าก็ทำได้ดีทั้งคู่ แถมทำได้ดีมากกว่ากล้องถ่ายรูปจริงๆซะอีกครับ มือถือทั้ง 2 รุ่นนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ในระดับ 960 เฟรม 1,000 เฟรม แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือ มันจะถ่ายคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างสั้นครับ มันจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียว และมากไปกว่านั้นคือคุณไม่สามารถเลือกช่วงเวลาได้ว่าต้องการจะ slow ตรงนี้เท่านั้น ตรงนั้นเท่านั้น เลือกไม่ได้ครับ เมื่อไหร่ที่คุณอยากจะ slow motion โดยที่ต้องการจะเลือกช็อตพิเศษที่สำคัญจริงๆ คุณต้องเลือกการตั้งค่าที่ต่ำกว่า 960 เฟรม ซึ่งนี่คือภาพตัวอย่างที่ผมถ่ายมาได้ ยิ่งปรับ frame rate สูงๆ มากเท่าไหร่ ภาพมันก็จะยิ่งไม่ชัดประมาณนั้นครับ เอาล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมไปเก็บข้อมูลมาสำหรับการนำ Xiaomi 12 แล้วก็ Xiaomi 12 Pro ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็ทดลองใช้ในชีวิตประจำวันว่าเฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนี่หว่า ซึ่งราคาที่จัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกัน อยากจะได้อยากจะซื้อจากทาง Xiaomi Official Store เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ และมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจ เฮ้ย รอบนี้น่าสนใจจริงๆ ราคาไม่แพงด้วย วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ